บุกศูนย์วิดีโอกลางเมืองพัทลุงสองมือปืนรัว.357สังหารสองผัวเมียเจ้าของร้าน ลูกสาววัย 14 ขวบนั่งกินข้าวอยู่ โดนลูกหลงไปด้วย สาเหตุขัดผลประโยชน์การเป็นนายหน้าประมูลที่ดิน 36 ล้านบาทของกระทรวงอุตสาหกรรม รายการผลประโยชน์เลือดเมืองแชร์ล้มพัทลุงนี้ เป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างมากในหมู่คนเมืองลุง เพราะต่างก็รู้ดีเกือบจะทุกผู้ทุกคนว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะอะไร และเพราะใคร เบื้องหลังข่าวอาชญากรรม ซึ่งพร้อมพรั่งด้วยทีมข่าวมืออาชีพของเรา ออกไปทำการฝืนฝอยหาตะเข็บของเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2527 เวลาประมาณ 19 นาฬิกาหรือทุ่มเศษที่ร้านวิดีโอแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนถนนคูหาสวรรค์ เขตเทศบาลเมืองพัทลุง วันและเวลาดังกล่าว ผู้คนเมืองลุงก็กำลังเพลิดเพลินจำเริญใจอยู่กับการดูวิดีโออยู่ที่บ้าน บ้างก็ออกหาซื้อข้าวของและอาหารค่ำกิน บ้างก็นั่งกุมขมับปวดหัว เพราะมัวแต่คิดเรื่องหมุนเงินมาใช้หนี้ให้กับลูกค้า เพราะเศรษฐกิจที่พังยับอยู่ในเมืองพัทลุงเวลานี้ทำให้หลายคนอาจคิดสั้นก็ได้ แต่ที่ร้านวิดีโอดังกล่าว กลับมีผู้คนมากหน้าหลายตาให้การอุดหนุน เพราะเสี่ยนฤดม วัย 39 ปีผู้นี้ เป็นเจ้าของร้านคอยดูแลกิจการจัดหาหนังภาพยนตร์เรื่องต่างๆ ที่ผู้คนเมืองลุงชื่นชอบ มาให้สมาชิกได้ดูกันอย่างเต็มอิ่มอยู่ทุกวัน และเถ้าแก่เนี้ยจิตติมา ผู้เป็นภรรยาสาววัย 37 ปี ก็ได้เป็นตัวแทนเอเย่นในการจัดจำหน่าย มีและอาจภาพยนตร์ของบริษัทหนังใหญ่แห่งฮ่องกงแห่งหนึ่ง ในภาคพื้นทั่วภาคใต้นี้ด้วย สองผัวเมียจึงช่วยกันบริหารงานด้านวิดีโอเทปนี้ จนเป็นที่กล่าวขวัญและได้รับการยกย่องเลื่อมใสของกลุ่มนักดูวิดีโอเทปแห่งปากใต้บ้านเราเป็นจำนวนมาก และกว้างขวางว่าร้านแห่งนี้ เป็นศูนย์วิดีโอเทปที่ใหญ่ที่สุด และสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ ดังนั้น จึงไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลย ที่จะได้เห็นผู้คนที่เดินพลุกพล่านไปมาเข้าๆออกๆในวันหนึ่งๆจากร้านวิดีโอแห่งนี้เป็นจำนวนมาก และในวันนี้ก็เช่นกัน เกือบตลอดทั้งวันที่สองผัวเมียเศรษฐีใหญ่เมืองพัทลุง แทบจะไม่มีเวลาพัก เพราะต้องคอยดูแลร้าน คัดเลือกหนังตามที่ลูกค้าต้องการ จนกระทั่งเวลาผ่านตั้งแต่เช้าจดบ่าย มาเย็นและค่ำลงในที่สุด เมื่อผู้คนเริ่มจะซาลงไปบ้างแล้ว และก็ถึงเวลาอาหารแล้วด้วย นางจิตติมาผู้เป็นเมีย จึงได้ไปจัดสำรับกับข้าวให้กับนายนฤดม ผู้เป็นสามีรับประทาน พร้อมๆกับบุตรสาววัย 14 ขวบ ให้เข้ามานั่งกินอาหารกันพร้อมทีเดียว ที่โต๊ะทำงานหน้าร้านนั่นเอง เวลาค่อยๆผ่านไป ขณะที่สามชีวิตกำลังดินเนอร์อาหารเย็นในค่ำอยู่นั้นอย่างเพลิดเพลิน เหตุการณ์ร้ายก็อุบัติขึ้น โดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน บุรุษหนุ่มนิรนามเป็นชายฉกรรจ์3คน ก็ควบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีส้มมาหยุดเกือกที่หน้าร้านวิดีโอของเสี่ยนฤดมด้วยความรวดเร็วเหมือนมีการเตรียมพร้อมมาก่อนล่วงหน้าไปอย่างดีมาแล้ว2ใน3คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายมาบนรถคันเดียวกัน ก็กระโดดพรวดลงมาจากอานรถมอเตอร์ไซค์แล้วเดินจ้ำพรวดพรวดเข้ามาในร้านทันทีโดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุร้าย3คนพ่อแม่ลูกที่กำลังนั่งสวยข้าวต้มกันอยู่อย่างอร่อยก็ต้องตกตะลึงเมื่อแหงนหน้าขึ้นมามองพบกับสองบุรุษในยามวิกาลที่เข้ามาเป็นแขกของร้านเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้า ทันใดนั้นเอง บุรุษมันก็ไม่ยอมพูดพร่ำทำเพลงหรือปล่อยเวลาให้เสียไปทั้งสองเอามือล้วงหายเข้าไปในชายเสื้อ เมื่อนัดแนะกันไว้เป็นอย่างดีและกระชากออกมาพร้อมกับทูตมรณะขนาด.357 สีดำเมื่อมกระบอกโตลำกล้องยาวกว่า4 นิ้ว ส่งปากกระบอกปืนมาสู่ร่างของทั้งสามพ่อลูกทันที อะไรกันนี่พวกแกจะทำอะไรไม่ทันที่นางจิตติมาผู้เป็นภรรยาซึ่งนั่งอยู่โต๊ะคิดเงินจะร้องถามหรือห้ามปรามคนร้าย เสียงปืนก็อุบัติดังสนั่นขึ้นทันที เปรี้ยง ดังขึ้นติดต่อกันเป็นชุด4 นัดซ้อนๆระยะห่างไม่ถึงเมตรที่ไอ้วายร้ายมันระดมยิงเข้าใส่ร่างของนางจิตติมา ก่อนนายนฤดมผู้เป็นสามีได้แต่เบิกตาโพลงอ้าปากค้าง โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่ทันที่จะพูดอะไรต่อมือสังหารอีกคนก็ตรงเข้าประชิดร่างของเสี่ยวิดีโอเมืองพัทลุงที่นั่งกินข้าวอยู่กับลูกสาววัย14 ขวบ แล้วระเบิดกระสุนปืนเข้าใส่อย่างไม่นับ เปรี้ยง6 นัดติดต่อกันทีเดียวชุดเดียวหมดโม่มือสังหารหน้าไหนกัน ที่บ้ากล้าและทำการอย่างนี้ โดยไม่นึกเกรงกลัวบ้างว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดผ่านมา แล้วจะเอาลูกปืนที่ไหนไว้ต่อสู้หรือว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องสู้กับตำรวจไม่ต้องสงสัยด้วยระยะที่ห่างกันไม่ไกลขนาดจามรถหน้ากันได้เช่นนี้ทั้งสองพ่อลูกก็กระเด็นตกโต๊ะเหมือนถูกช้างเตะนอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่งบอดี้มือปืนยังคงเดินตรงมาที่ร่างของเสี่ยหนุ่มที่ล้มลงทับร่างของลูกสาววัย14 ขวบอยู่ มันยืนดูอยู่ครู่หนึ่ง จนแน่ใจแล้วว่าเสี่ยหนุ่มกับเมียตายสนิทมันจึงถอยล่าทัพกลับไปโดยไม่สนใจกับหนูน้อยวัย14 ปีที่นอนดิ้นร้องด้วยความเจ็บปวดเพราะถูกยิงเข้าที่โคนขาซ้ายหนึ่งนัดและเหล่ามือสังหารก็ไม่ได้สนใจหรือแตะต้องทรัพย์สินของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของมันเลยเหมือนเงินค่าจ้างที่มันได้รับมามากพอแล้ว มันทั้งสองมือสังหารหันหลังกลับไปที่รถจักรยานยนต์คันเดิมขณะที่เพื่อนร่วมงานอีกคนกำลังยืนบิดข้อมือเร่งความเร็วรถเตรียมพร้อมอยู่ก่อนแล้วจากนั้นทั้งสามบุรุษนิรนามก็จากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เหลืออยู่เบื้องหลังแม้แต่นามบัตรที่จะไว้ใช้ในการติดต่องานสิ้นเสียงปืนที่ดังเหมือนประทัดแตกเป็นชุดใหญ่เช่นนี้ชาวบ้านไทยมุงทั้งหลายก็แห่กันมาที่ร้านวิดีโอดังกล่าว พร้อมกับรีบเข้าไปดูภายในร้านทันทีสิ่งที่พวกเขาผู้เป็นไทยมุงได้พบก็คือ ร่างของสามคนพ่อแม่ลูกนอนจมกองเลือดอยู่ภายในร้านแต่แล้วก็มีเสียงร้องของหนูน้อย ผู้เป็นลูกสาววัย14 ปีที่ยังไม่ตายร้องครวญครางดังขึ้น ชาวบ้านชัยมุงทั้งหลาย จึงรีบช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลเมืองพัทลุงทันทีทั้ง3คน ยิงกันจนคนร้ายเปิดตูดหนีหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็ถูกพลเมืองดีเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง นำตัวส่งโรงพยาบาลกันหมดแล้ว ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองลุงจึงได้รับแจ้งทางโทรศัพท์ของทางโรงพยาบาลว่ามีคนถูกยิงมาตายที่โรงพยาบาลขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยไปดูด้วย หลังรับแจ้งสิบเวรก็บิดขี้เกียจเดินไปบอกกับร้อยตำรวจโทคเนศแสงทองนายร้อยเวรสภ.เมืองพัทลุงให้รีบลงบันทึกประจำวันในเวลา 19:40 น.พร้อมกับรีบแจ้งให้ พันตำรวจโทสุมนชาวลิตสารวัตรใหญ่สภ.เมืองและรายงานให้พันตำรวจเอกธีระธุระเจนผู้กำกับการ พันตำรวจโทพร้อมปริยวาทีรองผู้กำกับการ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกมากมาย รีบรถไปยังโรงพยาบาลทันทีเมื่อไปถึง เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายมาจากร้านวิดีโอแห่งหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งชื่อนางจิตติมาถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด.357 เข้าที่หางตาซ้ายทะลุท้ายทอยขวา1นัดเหนือราวนมซ้าย1นัดต้นแขนซ้ายทะลุหลังแขน1นัด และที่กลางหลังฝังในอีก1นัดส่วนคนที่รอดตายมา2คนนั้นคนหนึ่งอาการสาหัสอยู่ในห้อง ICU ชื่อนายนฤดมถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด.357 เหมือนกันเข้าที่ศีรษะด้านหลัง1นัดกระสุนฝังในไหล่ซ้าย1นัด กระสุนฝังในและที่หน้าอกด้านหน้าอีก2นัด กระสุนฝังในเช่นกัน ส่วนอีกคนเป็นเด็กหญิงอายุ14ปีถูกยิงด้วยกระสุนปืนชนิดเดียวกันเข้าที่โคนขาด้านซ้าย1นัดแต่เพียงถากๆไปเท่านั้นขณะนี้แพทย์กำลังทำบาดแผลอยู่ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบเรื่องราวจนละเอียดยิบแน่ชัดอย่างนี้ก็ต้องไปตรวจตราดูที่เกิดเหตุกันดูบ้างในร้านวิดีโอที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจพบหัวกระสุนปืนขนาด.357 ตกอยู่กับพื้น3หัวจึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน เมื่อเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการสืบสวนหาเบื้องหน้าเบื้องหลังถึงสาเหตุของการตามล้างตามล่าฆ่ากันอย่างชนิดเมาครอบครัวนี้ทันทีพันตำรวจเอกธีระธุระเจนผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงได้เปิดเผยเรื่องราว และสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่า มันก็มีหลายสาเหตุสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของเรา ก็กำลังสืบสวนกันอยู่ผู้ตายและสามีเคยเป็นยวนเก่ามาก่อนเท่าที่สืบทราบ ผู้คนก็ไม่ค่อยจะชอบในความเค็มของสองผัวเมียนี้อยู่แล้วเพราะเช่าหนังเกินไปวันเดียวก็อาจถูกด่าได้ส่วนเรื่องยิงล้างโคตรกันนั้นก็ความจริงมันตั้งใจยิงแค่สองผัวเมียเท่านั้น แต่ลูกสาวอยู่ด้วยก็เลยโดนลูกหลงไปด้วย สาเหตุเรื่องอื่นนั้นผมคิดว่ายังไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ว่าผู้ตายกับสามีไปเป็นนายหน้าติดต่อขายที่ดินที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาให้กับกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นความจริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเป็นนายหน้าก็ต้องได้เปอร์เซ็นต์กันอยู่แล้ว เรื่องแชร์อะไรก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะท้าวแชร์เมืองพัทลุงก็ถูกจับไปหมดแล้ว น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องยวนอะไรนี่แหละมากกว่า ครับ ยวนก็ยวน ต่อมาพันตำรวจโทสุมนชาวลิตสารวัตรใหญ่สภ.เมืองพัทลุงได้เปิดเผยอีกว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่ผู้ตายและสามีวิ่งเต้นขายที่ดินจำนวน 2,000 ไร่ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลามูลค่า 36 ล้านบาทที่บรรดาท้าวแชร์รายใหญ่แห่งเมืองพัทลุงได้ร่วมหุ้นกันซื้อเพื่อเสนอขายให้กับกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อนำไปก่อสร้างเป็นนิคมอุตสาหกรรมภาคใต้โดยมีคนหลายคน ยื่นมือเข้ามาเป็นนายหน้าขายที่ดิน 2,000 ไร่นี้ แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครติดต่อขายได้เลย จนกระทั่งนายนฤดมกับนางจิตติมาสองสามีภรรยารับอาสาวิ่งเต้นติดต่อขายให้ ปรากฏว่า ส่อเขาว่าจะสำเร็จถึง 70% ทั้งสองผัวเมียยังเสนอกับกลุ่มผู้ลงทุนอีกว่าเพื่อเป็นการสะดวกขอให้ทำการตัดผู้ร่วมหุ้นบางคนออกเสียเอาเฉพาะแต่คนที่เคยวิ่งเต้นแล้วไม่สำเร็จโดยทั้งสองผัวเมียจะเป็นผู้ถือหุ้นนั้นแทนปรากฏว่า หลังประชุมกันเรียบร้อยกลุ่มผู้ร่วมลงทุนก็นัดจะส่งตัวแทนมาเจรจาเรื่องดังกล่าวทั้งหมด กับสองผัวเมียอีกครั้งหนึ่งในเดือนที่จะเกิดเหตุนั้นแหละโดยยินดีที่จะตัดบุคคลบางคนออกไปจากการเป็นหุ้นส่วน และรับเอาสองผัวเมียมาแทนตามสัญญา แต่สองผัวเมียก็มาถูกยิงเสียก่อนในตอนค่ำคืนนั้น เชื่อว่าน่าจะมาจากประเด็นนี้มากกว่าเพราะสอบปากคำนายนฤดมมาแล้ว ได้ให้การดังกล่าวและตัวนายนฤดมเองก็เชื่อว่าน่าจะมาจากเรื่องนี้มากกว่า และจากการเข้าพบกับนายนฤดมเสี่ยหนุ่มแห่งเมืองพัทลุงเจ้าของศูนย์วิดีโอชั้นนำของภาคใต้ซึ่งรอดตายจากการถูกคนร้ายบุกยิงและซ่อนตัวเงียบรักษาบาดแผลอยู่ได้รับการเปิดเผยว่าผมรอดตายมาได้เหมือนปาฏิหาริย์กระสุน.357 เม็ดเท่านิ้วก้อยฝังในทุกนัด4 นัดที่หัวที่ไหล่ที่อกลูกสาวผมตอนนี้ก็ไปโรงเรียนได้แล้วปกติผมไม่ค่อยมีเรื่องมีแต่เพื่อนผมกว้างขวางกับทุกคนเรื่องบาดหมางกันไม่มี จะมีก็อิจฉากันอย่างเดียวลูกค้าที่มาเยี่ยมผมก็ถามผมว่าจะเอาเรื่องไหม ผมก็ตอบว่า ไม่อยากจะจองเวรเพราะเอาเรื่องมัน5 ปี 10 ปีเข้าตารางเมียผมก็ไม่ฝืนขึ้นมาได้ เรื่องที่ผมเป็นนายหน้าที่ดิน ที่อำเภอรัตภูมินั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันที่ทั้งหมดมัน 2,000 ไร่เป็นของประชาชนนี่ล่ะติดอยู่ริมถนนสายเอเชียเลยทีเดียวซื้อตอนนั้นก็หลายล้านบาทตอนนี้กำลังตกลงด้านโปรเจกต์กันอยู่คือผมไปเดินเรื่องที่ในกรุงเทพ ให้เขาตกลงซื้อโดยเร็ว เจรจากันที่นี่ก็เห็นโอเคกันดีแต่พอขึ้นไปดู ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรเลยผมก็ปวดหัว ไม่มีใครเดินเรื่องให้เลย คนเดิมเขาไม่ยอมเดินเรื่องให้ ปล่อยให้มันแช่อยู่เฉยๆ ผมต้องออกเงินอาทิตย์ละหมื่นผมก็เลยไม่ยอมเลยขอเดินเรื่องเอง ทางนี้ผมก็เสนอนัดทางนายกเทศมนตรีเสนอโปรเจกต์ใหม่ผมขึ้นกรุงเทพที่ก็เข้าติดต่อที่ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเพราะเงิน36 ล้านที่เขาจะซื้อนั้นมีแน่นอนเพราะเป็นเงินกู้จากญี่ปุ่นอันนี้ผมสืบมาแน่ชัดแล้วผมไม่ได้หวังเปอร์เซ็นต์ค่านายหน้า 20% 25% อะไรนั่นหรอกผมต้องการเพียงแต่ให้ที่ดินนี้ ขายได้เร็วๆเท่านั้นเพราะว่าผมก็ร่วมลงทุนไปด้วยเหมือนกันนี่ก็ใกล้จะสิ้นปีงบประมาณแล้ว ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมคนเดียวในเมื่อต่างคนต่างเฉยตอนนี้ผมก็เฉยเหมือนกัน เรื่องเมียผมตายผมถูกยิงลูกผมก็เกือบตาย ผมไม่ติดใจเอาความอะไรกับใครทั้งสิ้น ตอนนี้ผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกปล่อยให้คนเมืองลุงนี้น้ำตาตกกันไปเลย ผมถอนตัวแล้ว ครับว่ากันว่าที่ดิน 2,000 ไร่ดังกล่าวนี้มีกลุ่มท้าวแชร์รายใหญ่แห่งเมืองพัทลุงหลายคน ที่ร่วมหุ้นกันอยู่โดยลงขันกันคนละเล็กคนละน้อยแค่ล้านบาท2 ล้านบาทเป็นเงินทั้งสิ้นก็10 กว่าล้านบาทเท่านั้น จิ๊บจ้อยเต็มที่สำหรับเศรษฐีเมืองลุงในจำนวนนั้นท้าวแชร์รายใหญ่ถูกจับแล้วรวมอยู่ด้วยนอกจากนั้นก็มีนางเครือวันนางกัลยาสองท้าวแชร์ระดับเจ้าแม่ที่ยังหลบหนีอยู่ร่วมลงทุนด้วยเหมือนกันและคนที่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าติดต่อกับกระทรวงอุตสาหกรรมคนเดิมก่อนหน้าที่นายนฤดมจะมารับตำแหน่งนี้แทนนั้น เป็นผู้นำระดับท้องถิ่นมีสมัครพรรคพวกมากมายและยังเป็นเศรษฐีใหญ่ของเมืองพัทลุงแล้วก็ให้เงินค่านายหน้าหรือคอมมิชชั่น 20% ของเงิน36 ล้านบาทนั้นมันเป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองคูณหารกันเอง หรือถ้ายังไม่รู้จะบอกให้ ถ้าใครติดต่อขายได้ก็ฟันเงินฟรีไปเนาะ7,200,000 บาทเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกกันเลยว่าผมไม่สน แน่นอนเหลือเกิน เงินทั้ง7,200,000 บาทสำหรับคนที่ติดต่อขายที่ดิน 2,000 ไร่ ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาให้กับกระทรวงอุตสาหกรรมได้มันเหมือนกับเอาไอติมโพลี่ไปล่อปากเด็กใครเล่าจะไม่อยากได้ สำหรับรายการนี้ 100% เชื่อขนมกินได้เลยว่า มาจากสาเหตุนี้แน่นอนและอีก 100% ก็เชื่อขนมกินได้ว่าตำรวจไม่มีวันจับตัวมือปืนและจอมบงการที่อยู่เบื้องหลังได้เพราะตัวเสียผู้เสียหายเองยังกระซิบบอกตำรวจว่าผมว่าอย่าไปยุ่งกับพี่เขาดีกว่าผมไม่ตายรอดมาได้ก็บุญแล้วหรือใครจะเชื่อว่าเป็นฝีมือยวนตามล้างตามล่ากันเองก็ตามใจนะครับ ครับนี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้น ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ